สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินเลียบคลอง 10 กม.7 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่ติดถนนปท3027 ช่วงกิโลเมตรที่ 7 นะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 7 กิโลเมตรนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ล่าสุดนะคะรถแบ็คโฮนะคะได้เข้าเคลียร์ริ่งพื้นที่บริเวณ 3 ไร่ตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะมีเนื้อที่ขนาด 3 ไร่พอดีพอดีเลยค่ะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนค่ะ ตารางวาละ 8,000 บาทนะคะ หรือ 9,600,000 บาทนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะสำหรับแปลงนี้เหมาะสำหรับทำบ้านสวนแนวสวนเกษตร หรือจะทำเป็นศูนย์ชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ จะปลูกพืชผักสวนครัวทำการเกษตร หรือ จะทำกิจการใด ๆ นั้น แปลงนี้ทำเลนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ค่ะ และด้านในนั้นนะคะมากกว่า 50 แปลงนะคะ ที่เราขายไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็เริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะด้านในก็จะเริ่มมีบ้านสวนนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างของการใช้ประโยชน์ที่ดิน ซึ่งคลิปก่อนๆนั้นเราก็เคยพาไปเยี่ยม แปลงที่ลูกค้าซื้อไปแล้วก็มีการขุดบ่อ เลี้ยงปลาทำการเกษตรนะคะ บนเนื้อที่แปลงเล็กๆด้านในนั้นนะคะ แต่แปลงนี้แปลงใหญ่ค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่นะคะ พื้นที่สีชมพูอยู่ใกล้ชุมชนนะคะ ห่างจากตัวอำเภอเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ท่านใดชื่นชอบแปลงนี้นะคะ จะสร้างโกดังก็ได้สร้างที่พักอาศัยก็ได้จะทำธุรกิจใด ๆ ก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนหลักเลยค่ะ ติดถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ ยาวเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ติดถนน ลึกลงไปเนี่ย 120 เมตรนะคะ ด้านหน้านั้น 40 เมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็มีลำรางข้างแปลง มีน้ำเพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีด้วยนะคะ มาดูค่ะ มีลำรางด้วยนะคะ เห็นไหม มีน้ำด้วยนะคะ และหลักเขตนะคะ เห็นไหมคะ พอเคลียร์ริ่งแล้วเราเห็นหลักเขตของแปลงชัดเจนขอบเขตของ 3 ไร่ตรงนี้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะชมที่ดินติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย 88 เท่านั้นค่ะ ครั้งหน้าตุ๊กจะพาไปอัปเดตที่ไหนนั้น แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรมานำเสนอนั้นจะได้ไม่พลาดค่ะ ขอบคุณค่ะ